นี่เลยฮะ นี่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะฮะก็สามารถมองเห็นเขาเรียกสะพานมรณะใช่ไหมอันเนี้ยนะจากแม่น้ำแควนะฮะจากกาญจนบุรีนั่นเอง โอ้โหเนี่ยสามารถที่จะกางเต็นท์บริเวณนี้ได้เลยนะฮะให้ดู กว้างมากนะฮะ สามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ พีคๆก็บอกว่า70เต็นท์ได้เลยนะฮะถือว่าโอเคแล้วก็ห้องน้ำเยอะนะฮะเมื่อกี้ ห้องน้ำด้านบนแยกชายหญิงนี่10 ห้องอย่างละ10ห้องนะฮะโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านล่างนะ นี่เลยฮะมันก็ต้องเป็นมุมนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะด้านบนนะเห็นลิบๆไหมคนยืนอยู่ นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็น สะพานที่เขาสร้างนะสมัยก่อนนะ ประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยกางเต็นท์ด้านบนนี้เลยนะฮะเมื่อกี้ที่ยืนถ่ายอยู่ตรงนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณริมน้ำนะฮะ เขาบอกเคยบอกนะว่าสมัยก่อนเนี่ยน้ำมันขึ้นถึงรถไฟเลยนะ คิดดูสิ น้ำมันขึ้นถึงรถไฟเลยอะสูงขนาดไหนอะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณเล่นน้ำนะฮะ ซึ่งก็โอเคนะฮะนี่เห็นไหม อันนี้ย้อนแสงนิดนึง แต่ว่าก็มีบริเวณเยอะอยู่เดี๋ยวผมไปถ่ายมุมนั้นละกันนะฮะ นี่ให้ดูด้านนี้นะฮะก็ นะครับน้ำไหลไปทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็จะเป็น สามารถกางเต็นท์ได้บริเวณนี้นะฮะ นี่น่าจะใกล้น้ำสุดแล้วลงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว <laughs> จมน้ำนะฮะนี่นะฮะโหพื้นที่กว้างอยู่นะ แล้วก็ด้านหลังอย่างบอกฮะเป็นไฮไลท์ที่เป็นสะพานมรณะนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านบนนี่ด้านบน ก็จะล่มหน่อยนะฮะ แต่ก็จะไม่ค่อยเห็นรถไฟด้านนู้นนะฮะ นี่ด้านบนนะฮะ คนก็คงจะมากางกัน ไม่ค่อยกางบนนี้หรอกเพราะว่า <laughs> มันไกลนะเวลาถ่ายรูปแล้วมันไม่เห็น ตรงสะพานมรณะนะซึ่งเป็นไฮไลท์นะฮะแต่ย้ายได้เฮ้ยมีเรือด้วย เรืออะไรเนี่ย เรืออะไรเรือลากเหรอ ลงไปดูกันดีกว่า เรืออะไร โอ้โหอยากได้ภาพนี้มากเลยเจ๋งว่ะ โอ้ฟุกมากเลยอันนี้เราจ้างเขามานะ <laughs> ท่าทางจะสนุกเลยเนี่ย โอ้โหมุมนี้มัน work มากเลยนะ โอ้สุดยอด นะด้านหลังเป็นสะพานมรณะ นี้มีเรือลากทำอะไรกันก็ไม่รู้ นะฮะแล้วก็กางเต็นท์กันบริเวณนี้โอ้โห perfect แต่ดูเขาดูนิ่งๆอะนะ เพราะเรือมันช้าใช่ไหม นี่ฮะเขาก็มองเราเราก็มองเขานะอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกัน work มากเลย ฮู้ โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยทำอะไรกัน <laughs> ทำอะไรกันครับ สนุกไหมครับ อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้นะโหผมว่าเจ๋งว่ะ โอเคเลยอ่ะ ยูฮูแหมเราเป็นดารานะฮะโอเคมาก <laughs> โอเคไปละ อ๋อมีคนพากอยู่บนเรือด้วย นี่แหละพ่วงไฟก็ตามจุดนะฮะลองหาเอาแล้วก็ถ้าไม่ใช้หนักมากก็ใช้ฟรีนะ พัดลมอะไรนี้ได้นะ
ก็มีน้ำอ่างล้างช้อนล้างจาน
นี่มีล้างจานด้วยนะฮะ นี่ครับ
ดูในความสวยไหม
ก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบบ้านๆหน่อยนะดูแบบว่าโอเควินเทจนะแล้วบริเวณนั้นก็จะบอกเป็น อาบน้ำอยู่ตรงนี้เองนะเดินตรงขึ้นไป
นู่น
อ๋อผิด นั่นโอเค
อันนี้ห้องน้ำกำลังสร้างใหม่
อ๋อสร้างเพิ่มนะเพราะว่า70คนเนี่ยแบบโอเคเลยปีใหม่นี่ผมว่าที่เนี่ยคงเต็มแน่นอน โอเคก็ประมาณนี้นะฮะลองดูนะฮะถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะฮะ มาได้เลย นะครับ ที่ ริมน้ำ
บ้านริมแคว
บ้านริมแควนั่นเองนะฮะแพริมน้ำนะฮะ
แควริมน้ำ รีสอร์ท
หรือง่ายๆ ตรงนี้มันเขาเรียกว่าแควใหญ่
แควน้อยค่ะ
แควน้อยนะก็ง่ายๆตรงข้ามอ่ะ
ตรงข้ามทางรถไฟสายมรณะ
รถไฟเนี่ย ใช่มาทางฝั่งนู้นแล้วว่ายน้ำเข้ามาไม่ใช่นะ โอเคครับก็ประมาณนี้ฮะนั่งรถไฟมาแล้วจะมายังไงอ่ะ
นั่งรถไฟมาก็ได้ เดี๋ยวจะมีเรือข้ามไปรับ
อ๋อมีเรือข้ามมารับเว้ย ฟรีใช่ไหม
เรือฟรีค่ะข้ามไปรับฟรีถ้ามาพักนะคะ
แต่ถ้ามาพัก อ๋อโอเคแล้วทำไงตะโกนข้ามมาใช่ไหม
<laughs> โทรตามได้เลยค่ะ
รับได้ อ๋อโอเคคุณนั่งรถไฟมานะจากกรุงเทพ7 โมงเช้ามาถึงที่นี่ประมาณ10 โมงกว่า
ค่ะโทรมาที่เบอร์ 081 944 0657 ได้เลยค่ะ
ได้เลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นป้ายเช่าชูชีพ
อ๋อเป็นค่าเช่าชีพลองดูนะ โอเคประมาณนี้ผมว่าที่นี่โอเคเลยนะ คือถ้าช่วงหน้าหนาวนี่มันจะ work สุดๆเพราะว่ามันก็เนี่ยมันโล่งๆเงี้ยแต่ถ้าช่วงนี้อาจจะลุยๆหน่อยแล้วก็สามารถกางในที่ร่มได้เนี่ยด้านนี้นะฮะ ประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนั่งรถไฟมาได้นะฮะอันนี้ผมว่า work มากนะนั่งรถไฟมาได้เนี่ยแล้วก็มาลงแล้วก็เรียกเขาไปรับ เนี่ยรถไฟมันจะจอดนี่เขาเรียกว่าสถานีมรณะ
อ่า
ไม่ใช่
ถ้ำกระแส
ถ้ำกระแสนั่นเองนะฮะ
สถานีถ้ำกระแส
ลองไปดูนู่นนี่นั่นก่อนนะฮะตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่จะต้องมาดูเวลามาการนะโอเคแล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้ได้เลยโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ